ป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มายามค่ำยามแลงพี่น้องนะครับ ขออนุญาตนั่งคุยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขออนุญาตนั่งคุยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ตั้งค่าแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับ <coughs> แล้วผมสวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามทั้งช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนนะครับ ผมธงชัย ก่อนทองครับ เจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาพบพ้อกับพี่น้องนะครับ ยามค่ำยามแลงครับผมนะครับ สดจากสีทองฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนเฮานะครับ หลายวันผ่านมาพี่น้องนะครับ หลายวันผ่านมาทางสีทองฟาร์มเฮาบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้อง ได้เอาความรู้มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับ มาขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้อง แล้วก็มาขออภัยพี่น้องนะครับ ขอบคุณในส่วนยอดสั่งจองนะพี่น้องเด้อนะครับ ทุกยอดสั่งจอง บ่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนสดอร่อนเสร็จนะครับ บ่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนเกรดพรีเมียม หรือแม่พันธุ์ไส้เดือน ซึ่งพี่น้องเขาสั่งจองเข้ามาแล้วก็จัดส่งตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เลยบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้อัพคลิป เอาความรู้ให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชมกันปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับ ที่พี่น้องเฮา FC เฮารอคอยคลิปองค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ซึ่งทางสีทองฟาร์มเฮาสัญญาไว้กับพี่กับน้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ในด้านการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ปัญหาต่างๆของการเลี้ยงไส้เดือนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องเฮาคอมเมนต์ไว้มีหลายนะครับ ข้อความก็ยังหลาย ก็ขอเวลาพี่น้องนะครับ เคลียร์ยอดคงค้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เคลียร์ยอดคงค้างก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกยอดสั่งจองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกยอดสั่งจอง ตอนอาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่น้อง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ 3 วัน 4 วัน 5 วันถัดๆมานี่ล่ะพี่น้องนะครับ เฮาส่งมูลไส้เดือนให้พี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณย้อนหลังนะครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งอำเภอโขงเจียมนะครับ สั่งจองมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนสดอร่อนเสร็จจำนวน 1 ตัน อันนี้รับไปแล้วนะครับ พี่น้องเฮาทั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับ กับมูลไส้เดือน 1 ตัน อันนี้พี่น้องเฮาก็มารับไปแล้วนะครับ พี่น้องเฮาทั้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอขอบคุณท่าน สจ. นะครับ ขออนุญาตบ่เอ่ยนามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ท่าน สจ. อยู่ทั้งจังหวัดศรีสะเกษ สั่งจองมูลไส้เดือนร่อนเสร็จนะครับ มูลไส้เดือนสดเฮา 2 ตัน พร้อมแม่พันธุ์ไส้เดือนหลายสิบกิโลคือกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาจะตัดต่อคลิปเป็นช่วงเป็นช่วง ให้พี่น้องได้เบิ่งย้อนหลังอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นอกจากนี้ก็มีพี่น้องทั้งอำเภอน้ำยืนครับพี่น้องทั้งอำเภอน้ำยืนนี่ก็1 ตันพี่น้องนะครับ แล้วก็พี่น้องทางอำเภอบุญทรลิกนะครับก็จำนวน1 ตันพร้อมแม่พันธุ์ไส้เดือนหลายสิบกิโลคือกันพี่น้องนะครับ ทั้งสีทองฟาร์มเฮาได้ขออนุญาตถ่ายเพิ่นไว้เบิดแล้วล่ะพี่น้องนะครับ หลังจากเฮาเคลียร์ของสิว่างมือแน่นะครับเฮาก็จะมาตัดต่อเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พบพ้อกันยามค่ำยามแลงพี่น้องบรรยากาศก็ ค่ำแล้วล่ะพี่น้องอาจจะเห็นกันบ่ชัดเจนไปแล้วดอกเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณพี่น้อง สำหรับค่ำนี้แลงนี้เดทเฮามาบอกพี่บอกน้องยอดสั่งจองยอดคงค้างของพี่ของน้องนะครับที่เฮาสั่ง ที่เฮาจัดส่งไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับที่จัดส่งไปแล้วก็มีหลายเจ้าครับพี่น้องนะครับ มีอยู่6-7เจ้าพุ่นละนะครับพี่น้องทั้งอำเภอโขงเจียมแน่โขงเจียม พี่น้องบุญทลิกพี่น้องอำเภอน้ำยืนพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษทั้งแม่พันธุ์ไส้เดือนทั้งมูลไส้เดือนสดนะครับ สำหรับส่วนยอดสั่งจองนะพี่น้องยอดสั่งจองมูลไส้เดือนเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ตลาดออนไลน์นะครับเขาจะมีทีมงานเขาจะมีแอดมินเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ พี่น้องสามารถทักเข้าไปที่เพจสีทองฟาร์มสั่งซื้อสั่งจองมูลไส้เดือนสดร้อนเสร็จหรือจะเป็นแม่พันธุ์ไส้เดือนทักเข้าไปทีมงานเขาจะมีแอดมินต้อนรับข้อความของพี่ของน้องอยู่นะครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งภาคใต้เด้อพี่น้องเด้อนะครับที่เขาตอนนี้เขาจัดส่งไปแล้วนะครับ2เจ้านะครับ พี่น้องทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับแล้วเนาะนะครับพี่น้องทั้งจังหวัดปัตตานีก็ได้รับแล้วตอนนี้ยอดสั่งจองเข้ามาใหม่กับพี่น้องทั้ง เพิ่นสั่งอาจจะสงสัยนะครับเท่าที่สอบถามเพิ่นคือเพิ่นเอาไปเพาะต้นกล้าต้นกระท่อมพี่น้องนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปเป็น ปุ๋ยบำรุงต้นกระท่อมนี่แหละพี่น้องนะครับซึ่งจากหลังจากรัฐบาลเพิ่นปลดล็อกแล้วนะครับต้นกระท่อมก็มีการเพาะเมล็ดพันธุ์เพาะ ต้นพันธุ์ขายนะครับส่วนมากต้นกระท่อมจะอยู่ที่ภาคใต้นะครับ พี่น้องทั้งภาคใต้เฮาก็เลยสั่งซื้อสั่งจองมูลไส้เดือนกัน แบบ ผลิตกันแทบบ่ทันเลยแหละพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทางภาคใต้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนพี่น้องทั้งบ้านเฮานะครับส่วนพี่น้องทั้งทั่วไปละพี่น้องนะครับซึ่งมื้อนี้ตอนเช้านะครับตอนเช้าเฮาก็ได้จัดส่งให้พี่ให้น้องอยู่ 3-4 เจ้านะครับมื้อนี้นะครับ ช่วงเช้า ทีมงานแอดมินเฮาได้จัดส่งให้พี่ให้น้องทั้งจังหวัดนครพนม กับ จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ที่ดอนเมืองนะครับมื้อนี้ส่งอยู่3เจ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ตรงนี้ในส่วนแอดมินเพิ่นก็ทักเข้าไปหากันที่เพจสีทองฟาร์มนะครับคุยกันแล้วจัดส่งของแล้วก็ส่งเลขหมายเลขพัสดุให้เพื่อเป็นการยืนยันให้พี่ให้น้องเขาสบายใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ไว้วางใจให้ความเมตตากับทางสีทองฟาร์มเฮาสั่งซื้อสั่งจองนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ไส้เดือน บ่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนสดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ทีมงานเฮาก็เริ่มลงมือกันตั้งแต่ตื่นมืนตาพุ้นละพี่น้องนะครับ ถ้าหากพี่น้องเฮาติดตามแฟนเพจหรือเฟซบุ๊กนะครับ เฮาจะอัพภาพนิ่งลงที่เฟซบุ๊กกับแฟนเพจตลอดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามแลงก่อนเด้อพี่น้องนะครับ มืดตึ๊บเลยเด้ <laughs> ผมในส่วนนี้คือเตรียมให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เตรียมให้พี่ให้น้องเฮาทั้งจังหวัดอำนาจเจริญครับนะครับ อำนาจเจริญสั่งจองไว้ 2 ตันนะครับ เพิ่นจะเดินทางมารับเอามื้ออื่น แต่ตอนนี้เฮาก็เพิ่งเตรียมได้บ่ทันถึงตันดอกพี่น้องนะครับ ก็นัดเพิ่นมื้ออื่นช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็จะได้ลงมือร่อนกันตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงบ่ายก็คงจะทันพอดีนะครับ 2 ตัน เดี๋ยวจะให้พี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นำครับนะครับ นี่เครื่องร่อนเฮาก็หัวแต่ปิดครับ เริ่มเครื่องร่อนนี่ก็เปิดเครื่องตั้งแต่ตี 5 พุ้นเด้พี่น้อง จนเท่าแลงเท่าค่ำนะครับ ในส่วนทางนี้พี่น้องนะครับ ในส่วนทางนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เตรียมแล้วครับ ตัวนี้เตรียมแล้ว ตัวนี้เตรียมแล้ว จะลงอำเภอเขื่องในพี่น้องนะครับ จะลงไปที่อำเภอเขื่องในนะครับ เขื่องในก็สั่งจองไว้คือกันนะครับ เพิ่นจะเดินทางมารับเอามื้ออื่นคือกันล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมรอบๆ ยามค่ำยามแลง สดจากสีทองฟาร์มเฮาครับพี่น้องนะครับ สดจากสีทองฟาร์ม ฟาร์มไส้เดือนที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับนะครับ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้อัปโหลดคลิปความรู้ต่างๆ ให้พี่ให้น้องหลายวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เคลียร์งานพี่น้อง ช่วงนี้เคลียร์ยอดคงค้าง ยอดคงค้างเฮายังหลายนะครับ ความต้องการของพี่ของน้องสูงขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ ทางสีทองฟาร์มเฮาก็มีการขยายได้พี่น้องนะครับ ขยายที่เลี้ยงครับผม ขยายที่เลี้ยงออกมาตรงนี้พี่น้องนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้แหละ เฮาขยายที่เลี้ยงตรงนี้ออกมาหลายตารางเมตรนะครับ เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งครับนะครับ ทุกพื้นที่แทบจะทุกตารางนิ้วนะครับ แทบจะทุกตารางนิ้ว สวัสดีครับ มาค่ำเลยนะครับผม <laughs> ผมเพิ่งจะเคลียร์ บ่แม่นเคลียร์ดอกนะครับ เพิ่งเลิกงานครับผม เพิ่งเลิกงานนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็น พี่น้องก็รอชมรอติดตามอยู่นะครับ พี่น้องเฮาก็ติดตามทุกความเคลื่อนไหวนะครับ เฮาก็เอาความเคลื่อนไหวล่าสุดมาให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกยอดสั่งจองที่หลายวันผ่านมาเฮาจัดส่งไปแล้วหลายตันเด้พี่น้อง ประมาณ 5-6 ตันนะครับ เฮาจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาไป ซึ่งมื้อนี้ตั้งแต่เช้าเฮาก็เตรียมของนะครับ มื้อนี้ก็มีอยู่สองสามเจ้ามารับตัว ทั้งตัวแม่พันธุ์ไส้เดือนมารับ ทั้งมูลไส้เดือนล่ะพี่น้องนะครับ ทั้งสีทองฟาร์มเฮาเลยมายามค่ำครับผมมาค่ำมาแลงนะครับ มาแลงมาค่ำเพื่อเอาบรรยากาศครับเอาบรรยากาศยามค่ำยามแลงมาให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำเพื่อเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ อัปเดตทุกความจริง นะครับทั้งสีทองฟาร์มเฮาเอาความจริงมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังบ่เป็นการสร้างภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าทุกยอดสั่งจองเขามีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าจะเป็นพี่น้องทั้งภาคใต้บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งจังหวัดนครพนมบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งปทุมธานีนะครับพี่น้องทั้งดอนเมือง ยอดสั่งจองเขาเข้ามาเขาก็อัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามรับชมทุกขั้นทุกตอนนะครับ แต่ยังกินแรงแรงเนาะครับ อาจารย์บ่ทันจักครับ ผมบอบบี้นะครับบ่ทันจัก <laughs> เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งเลิกงานนะครับคือฮอดพี่ฮอดน้องนะครับ เพราะว่าพี่น้อง FC เฮา รอคอยหลายท่านนะครับ ว่าเพราะว่าคอมเมนต์มาถามว่าอาจารย์เป็นจังได๋เนาะคือมีแต่คือบ่เห็นเด็เบิ่งคลิปไอ้ เกี่ยวกับเลี้ยงไส้เดือนเลยช่วงนี้เพิ่นว่านะครับ ก็เลยมาบอกพี่บอกน้องเฮานะครับ ว่าช่วงนี้ ทั้งสีทองฟาร์มเฮางานอังแห้งพี่น้องนะครับ งานล้นมือนะครับ เพราะว่ายอดสั่งจองเฮา หลายแห้งนะครับ พี่น้องทั้งภาคใต้ก็สั่งซื้อสั่งจองมูลไส้เดือนมาหลายพี่น้องนะครับ ลงทั้งภาคใต้เพราะว่าทั้งใต้นี่เพิ่นเอาไปเพาะต้นกล้าพี่น้องนะครับ เพาะต้นกล้า ต้นกระท่อมมาที่นี่ในโซนบ้านเฮานะครับ กับพี่น้องสั่งซื้อสั่งจองไปปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนอินทผลัมโอ้ยเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ถือว่ามูลไส้เดือนตอบโจทย์กับพืชหลายๆตัวนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับไลฟ์นี่ก็คงจะไลฟ์สั้นๆนะพี่น้องนะครับไลฟ์สั้นๆเพื่อเอาบรรยากาศต่างๆมาให้พี่ให้น้องเห็นยามค่ำยามแลงนะมาขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกยอดสั่งจองเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกยอดสั่งจองที่พี่น้องเฮา สั่งจองให้ความไว้วางใจกับทั้งสีทองฟาร์มเฮามาโดยตลอดนะครับยอดสั่งจองเฮาเป็นอย่างจะสูงขึ้นเรื่อยๆมีพี่น้องหลายคนถามอยู่ดินะครับ ถามมาว่า อาจารย์ยอดสั่งจองคือสูงขึ้นเรื่อยๆแม่นครับผมนะครับ อันนี้ก็ บ่ทันว่าจังไหนดอกพี่น้องเดี๋ยวถ้ารอติดตาม การ ผสมที่อยู่การให้อาหารไส้เดือนนะครับ ซึ่งเขาจะให้แตกต่างนะครับ ก็บอกพี่บอกน้องได้ประมาณว่ามูลไส้เดือนเขาจะดีขึ้นอยู่ที่การปรุงอาหารด้วยพี่น้องนะครับ กับปริมาณจำนวนตัวไส้เดือนเป็นหลักนะครับ สำหรับในนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปก่อนละครับนะครับมาไลฟ์สดเพื่อส่งข่าวพี่น้องนะครับ มาไลฟ์สดเพื่อขอบคุณพี่น้องทุกยอดสั่งจองที่ผ่านมาในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งอำเภอบุณฑริกนะครับ สั่งจองมูลไส้เดือนก็มารับแล้วนะครับ พี่น้องทั้งอำเภอน้ำยืนนะครับ สั่งจองมูลไส้เดือนก็มารับแล้วนะครับ พี่น้องทั้งจังหวัดศรีสะเกษ ทั้งตัวแม่พันธุ์ไส้เดือน แล้วก็ทั้งตัวไส้เดือนนะครับก็มารับแล้วนะครับ พี่น้องทาง สวัสดีครับอำเภอวารินนะครับสั่งซื้อจองแม่พันธุ์ไส้เดือนก็มารับแล้วนะครับ สวัสดีครับแม่ใสนะครับแม่ใสก็เข้ามาเนาะนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณทุกยอดสั่งจองไม่ว่าจะเป็นมูลไส้เดือนสดหรือว่าจะเป็นมูลไส้เดือนเกรดพรีเมียมหรือว่าจะเป็นแม่พันธุ์ไส้เดือนจากทั้งสีทองฟาร์มเฮาพี่น้องให้ความไว้วางใจพี่น้องให้ความเมตตานะครับ สำหรับรายนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปก่อนละครับนะครับ ก่อนจากพี่ลาน้องก็ขอน้อมจิตอธิษฐานวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในนะครับในสากลโลกนี้จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องนะครับติดตามรับชมอยู่ทุกทุกสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ท่านหวังอย่าเจ็บอย่าจน นะครับหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาคิดห่างไกลโควิดอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปแล้วครับผมนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ